สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตรเครดิตของกรุงศรีกันค่ะโดยในวันนี้นะคะบัตรเครดิตที่พลอยนำมาฝากกันเนี่ยนั่นก็คือบัตรเครดิต JCB Platinum นั่นเองค่ะโดยบัตรตัวนี้นะคะตอบโจทย์สำหรับสายเดินทางนะคะที่ชอบท่องเที่ยวต่างประเทศมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีเครดิตเงินคืนต่างๆนะคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะที่สำคัญเนี่ยยังมีเรานะคะให้เราเนี่ยสามารถใช้บริการได้ด้วยนะสำหรับใครนะคะที่มีบัตรเครดิตตัวนี้เนี่ยก็สามารถเที่ยวได้อุ่นใจแล้วก็คุ้มมากๆเลยค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับรายละเอียดของบัตรตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยสรุปให้ฟังกันทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์ของเขานะคะหรือว่ารายละเอียดหลักเกณฑ์การสมัครต่างๆนะคะหรือว่าจะต้องสมัครยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราบอกกันแบบละเอียดเลยค่ะที่สำคัญนะคะตัวบัตร JCB Platinum ตอนนี้นะคะยังมีตัวโปรโมชั่นพิเศษค่ะในการแจกกระเป๋าด้วยนะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาสมัครใหม่นะคะตอนนี้เนี่ยเขามีการแจกกระเป๋าเดินทางนะคะ20 นิ้วนะคะให้เพื่อนๆกันด้วยนะหรือว่าถ้าใครเนี่ยเคยมีบัตรเครดิตของกรุงศรีอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องกลัวไปนะเพราะว่าเขานะคะก็ยังมีกระเป๋าอีกรูปแบบหนึ่งนะคะทุกคนให้เรากันด้วยนะซึ่งมูลค่าเนี่ยบอกเลยนะคะว่าอยู่ที่ 1,990 บาทกันเลยค่ะโดยโปรตัวนี้นะคะทุกคนนะก็ถ้าใครอยากได้กระเป๋ากันนะคะก็อย่าลืมรีบสมัครบัตรเครดิตของกรุงศรีกันค่ะแต่ว่าอย่างที่พลอยบอกไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยจะมาบอกรายละเอียดนะคะแล้วก็สรุปรายละเอียดของบัตร JCB Platinum เนี่ยให้ฟังกันค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากที่จะสมัครบัตรเครดิตนะคะของตัว JCB กรุงศรีกันแล้วนะคะทุกคนนะก็ให้เราเนี่ยกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะพลอยเนี่ยจะมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์นะคะทุกคนโดยลิงก์ตัวที่พลอยให้ไปนะคะก็จะเป็นลิงก์นะคะในการสมัครบัตรเครดิต JCB Platinum นั่นเองค่ะทุกคนก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าของการสมัครบัตรเครดิตกรุงศรีกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเรานะคะจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าหลักของกรุงศรีแบบนี้เลยนะคะเป็นหน้าเว็บไซต์ของเขานะคะทุกคนโดยอย่างที่พลอยบอกไปแล้วนะคะสำหรับใครเนี่ยที่สมัครบัตรเครดิตกรุงศรี JCB Platinum วันนี้นะคะก็สามารถที่จะได้รับกระเป๋ากันไปได้เลยค่ะทุกคนโดยก็รายละเอียดโปรโมชั่นของเขานะคะก็จะเป็นตามนี้เลยนะโดยสำหรับใครนะคะที่อยากสมัครนะคะเพื่อนๆนะก็สามารถเลื่อนลงมาที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากสมัครบัตรเครดิตตัวนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถนะคะที่จะกรอกคำนำหน้าชื่อนะคะชื่อนามสกุลเบอร์มือถือของเรานะคะรายได้ต่อเดือนของเราแล้วก็จังหวัดเข้าไปได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะติ๊กถูกที่ข้าพเจ้าได้อ่านข้อความนะคะแล้วก็ ใส่นะคะเลขที่เขาให้มาได้เลยนะคะ อย่างของพลอยก็จะเป็น BZCT นะคะ อย่างเงี้ยเราก็ใส่ไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกดสมัครได้เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าอย่างที่พลอยบอกไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยจะสรุปนะคะ รายละเอียดของบัตรเครดิต JCB Platinum ให้เพื่อนๆฟังกันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวพลอยนะคะพาไปดูนะคะ สิทธิประโยชน์นะคะของบัตรใบนี้กันเลยค่ะทุกคนโดยหน้าตาของบัตรใบนี้นะคะ นั่นก็คือจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะสำหรับบัตรเครดิตกรุงศรี JCB Platinum ค่ะทุกคน โดยบัตรตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเขาเนี่ยมีการให้เราเนี่ยรับเครดิตเงินคืนต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆนะโดยเราเนี่ยสามารถได้รับเครดิตเงินคืนนะคะ 3% ค่ะ เมื่อเราเนี่ยมีการใช้จ่ายด้วยบัตรเครดิตตัวนี้นะคะ ที่ร้านอาหารทั่วโลกเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะยังได้รับเครดิตเงินคืนอีก 1% นะคะเมื่อเราเนี่ยมีการใช้จ่ายบัตรเครดิตนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นฮ่องกงเกาหลีใต้ไต้หวันแล้วก็สิงคโปร์นะคะบัตรใบนี้เนี่ยตอบโจทย์สายเดินทางมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบเดินทางบ่อยๆนะคะบัตรตัวนี้เนี่ยพลอยแนะนำเลยนะคะทุกคนนะนอกจากนี้นะคะยังมีบริการ Airport Lounge นะคะให้เราเนี่ยได้ใช้บริการด้วยนะคะที่สนามบินนะคะณประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็อีก 9 ประเทศที่ร่วมรายการนั่นเองค่ะโดยรายละเอียดของเขานะคะอิ่มอร่อยนะคะแล้วก็ได้รับส่วนลดที่ร้านอาหารนะคะพร้อมรับเครดิตเงินคืนค่ะทุกคน นอกจากนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นสายช้อปปิ้งนะคะก็ยังสามารถเนี่ยที่จะเพลิดเพลินในการใช้จ่ายนะคะณประเทศที่ร่วมรายการนะคะพร้อมที่เราเนี่ยจะได้รับเครดิตเงินคืนกันด้วยค่ะทุกคน อบอุ่นนะคะด้วยทุกบริการนะคะที่สนามบินค่ะเป็นตัว Airport Lounge นะคะที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็อีก 9 ประเทศนะคะทุกคนซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะนอกจากนี้นะคะเขาเนี่ยยังมีการครอบคลุมนะคะประกันอุบัติเหตุการเดินทางนะคะทุกคนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยโดยวงเงินสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 6 ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีแผนนะคะคุ้มครองบัตรหายด้วยนะคะทุกคนย้อนหลังเนี่ยสูงสุดได้ถึง 24 ชั่วโมงก่อนการที่เราจะมีการแจ้งเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่กลัวบัตรหายหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้เลยค่ะทุกคน และในส่วนต่อมานะคะเราเนี่ยยังได้สิทธิประโยชน์นะคะในการใช้ชีวิตประจำวันเพิ่มเติมด้วยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายค่ะทุกคนเราเนี่ยสามารถแลกนะคะกรุงศรีพอยต์ได้นะคะ ก็คือคุ้มค่าทุกการใช้จ่ายนะคะแลกรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายเนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน U Choice นะคะของทางกรุงศรีได้เลยนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าบัตรตัวนี้เนี่ยแบบอัดแน่นนะคะด้วยสิทธิประโยชน์จริงๆค่ะเพื่อนๆทีนี้นะคะพอเราฟังสิทธิประโยชน์ตัวนี้มาแล้วนะคะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเองเนี่ยก็คงอยากรู้นะคะว่าเฮ้ยแล้วฉันเนี่ยจะสามารถสมัครได้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูหลักเกณฑ์ในการสมัครกันเลยค่ะโดยหลักเกณฑ์ในการสมัครนะคะเพื่อนๆบอกเลยว่าบัตรเครดิตตัวนี้นะคะเพียงแค่เราเนี่ยมีอายุนะคะอยู่ระหว่าง 20 นะคะถึง 65 ปีก็สามารถที่จะสมัครได้แล้วนะคะโดยให้เราเนี่ยมีเบอร์มือถือนะคะหรือว่าเบอร์ที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้นั่นเองค่ะเงินเดือนนะคะทุกคนก็เริ่มต้นนะคะขั้นต่ำเพียงแค่ 15,000 บาทเนี่ยก็สามารถนะคะที่จะสมัครบัตรเครดิตตัวนี้ได้แล้วค่ะโดยเอกสารนะคะที่ใช้ในการประกอบการพิจารณานะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะก็จะมี สำเนาบัตรประชาชนนะคะสลิปเงินเดือนนะคะทุกคนหรือว่าหนังสือรับรองรายได้เดือนล่าสุดนะคะทุกคนนะแล้วก็ตัวที่3เป็นสำเนาหน้าแรกของบัญชีธนาคารนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นบัญชีเงินเดือนเข้านะคะนับจากปัจจุบันย้อนหลังไป6เดือนนั่นเองค่ะทุกคนโดยใครนะคะที่ประกอบธุรกิจนะคะก็สามารถที่จะสมัครได้เช่นเดียวกันนะคะทุกคนนะก็จะต้องมีกระแสเงินหมุนเวียนเนี่ยย้อนหลัง6เดือนนะคะ 300,000 บาทขึ้นไปค่ะทุกคนโดยบัญชีเนี่ยจะต้องเปิดมาแล้วนะคะมากกว่า1ปีนะแล้วก็มีการจดทะเบียนการค้าหรือว่าบริษัทนะคะหรือว่าห้างหุ้นส่วนเนี่ยตั้งแต่1ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะโดยเอกสารนะคะทุกคนก็จะคล้ายๆกับฝั่งของคนที่ทำงานประจำเลยแต่ว่าจะมีเพิ่มเติมมาเล็กน้อยนะคะนั่นก็คือตัวสำเนาบัตรประชาชนนะคะเพื่อนๆนะใบทะเบียนการค้าก็สำเนาหน้าแรกของบัญชีธนาคารเช่นเดียวกันค่ะทุกคนก็ให้เรานะคะเตรียมเอกสารไว้ได้เลยนะคะทุกคนนะโดยสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะฉันผ่านเกณฑ์หมดทุกอย่างเลยนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกได้เลยนะคะแล้วเราเนี่ยก็จะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าการสมัครบัตรเครดิตของ JCB ตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคนนะก็สำหรับใครที่อยากสมัครนะคะเลื่อนลงมานะคะทุกคนนะเราเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลนะคะเพื่อนๆนะก็จะมีคำนำหน้าชื่อของเรานะคะชื่อนามสกุลนะคะเบอร์มือถือรายได้ต่อเดือนของเรานะคะแล้วก็จังหวัดค่ะหลังจากนั้นนะคะติ๊กกดติ๊กนะคะข้าพเจ้ายอมรับให้เป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่รหัสตัวนี้ไปได้เลยนะคะอย่างของพลอยก็จะเป็น BZCT แบบนี้นะคะทุกคนก็ใส่ตรงนี้ไปได้เลยนะคะเพื่อว่าเป็นการยืนยันนะคะทุกคนว่าเราเนี่ยไม่ใช่บอทหรือว่าหุ่นยนต์นั่นเองค่ะทุกคนพอเรานะคะใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะกดสมัครได้เลยหลังจากที่เรานะคะมีการกดสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะคะข้อมูลของเราเนี่ยก็จะถูกส่งนะคะให้กับทางกรุงศรีนั่นเองนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะเพื่อให้พนักงานเนี่ยโทรกลับมาหาเราค่ะหลังจากที่พนักงานนะคะโทรกลับมาหาเพื่อนๆแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็พูดคุยนะคะแล้วก็สอบถามพนักงานได้เลยว่าโอเคฉันกดสมัครบัตรเครดิตตัวนี้ไปนะคะแล้วก็เตรียมเอกสารเอาไว้แล้วอะไรยังไงเนี่ยก็พูดคุยกับพนักงานท่านนั้นได้เลยค่ะบอกเลยนะคะว่าวิธีการสมัครบัตรเครดิตของกรุงศรีเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะซึ่งเพื่อนๆเองนะคะก็สามารถสมัครตามง่ายๆแบบนี้กันได้เลยค่ะก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ด้านล่างกันนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย